เสียชีวิตทันทีในกองถ่าย ช็อกควินซี่ เฉิงดารามาเลเซียเสียชีวิตกระทันหันกลางกองถ่ายเพื่อนเผยตอนเช้า ยังปกติดีก่อน เริ่มมีอาการวิงเวียนคลื่นไส้ตามรถพยาบาลมาถึงใน 5 นาทีแต่ยื้อชีวิตไม่ได้ วันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 เว็บไซต์ The Star สื่อมาเลเซียมีรายงานข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของควินซี่ เฉิง ควินซี่ เฉิง ศิลปินชาวมาเลเซีย อายุ 37 ปีที่จากไปอย่างกระทันหันกลางกองถ่ายก่อนจะมีการแจ้งข่าวเศร้าผ่านโซเชียลมีเดียของเธอจนกลายเป็นข่าวช็อกคนทั้งประเทศ สำหรับควินซี่ เฉิงหรือจงฉุนซือเป็นนักร้องและนักแสดงชาวมาเลเซีย ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ป M Girl ข่าวการเสียชีวิตของเธอได้รับการประกาศให้แฟนๆ ได้รับรู้ผ่านโซเชียลมีเดียเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน ด้านไช่ซี ชัยซีเยศิลปินอีกราย ซึ่งร่วมถ่ายทำรายการกับควินซี่ เฉิงเผยว่าดาราสาวมีอาการไม่ดีระหว่างการถ่ายทำคอนเทนต์สำหรับช่อง Squad 6 โดยทุกคนมาถึงกองในเวลาประมาณ 8 นาฬิกาเมื่อกินมื้อเช้าแล้ว ก็เริ่มถ่ายทำกันเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีตอนนั้นดาราสาวยังดูสบายดีไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ระหว่างเตรียมตัวถ่ายทำช่วงที่ 2 ตอนเวลาประมาณ 10:30 น.ควินซี่ เฉิงได้กล่าวว่ารู้สึกวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้และบอกว่าเจ็บที่ศีรษะ ซึ่งเมื่อเธออาเจียนทีมงานในกองถ่าย จึงเรียกรถพยาบาลมา ในเวลานั้นควินซี่ เฉิงยังมีสติ และได้บอก password เข้าโทรศัพท์มือถือของเธอให้ทีมงานทราบ เพื่อให้พวกเขาติดต่อหาแฟนหนุ่มระหว่างนั้นทีมงานที่มีความรู้เรื่องการปฐมพยาบาล ได้เข้ามาช่วยดูแลกระทั่งเธอหมดสติไป ขณะนั้นควินซี่ เฉิงยังหายใจอยู่แต่ชีพจรของเธอเต้นเร็วมาก จากนั้นไม่นานริมฝีปากมือและเท้าก็เปลี่ยนเป็นสีม่วง รายงานระบุว่ารถพยาบาลมาถึงกองถ่ายภายใน 5 นาที แต่แม้จะมีความพยายามกู้ชีพแต่ดาราสาวก็ไม่ฟื้น และเสียชีวิตที่นั่น สำหรับพิธีศพของเธอจะถูกจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม ขณะที่เพื่อนร่วมวงการจำนวนมากต่างก็ออกมาแสดงความอาลัยต่อการจากไปของควินซี่ เฉิงผ่านทางโซเชียลมีเดียฮ่าฮ่าขณะที่ไชน่าเพรสรายงานว่าสาเหตุการเสียชีวิตของควินซี่ เฉิงเกิดจากโรคหลอดเลือดสมองโป่งพอง